สวัสดีครับนะฮะเราอยู่กับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้แบบสบายๆนะมีโอกาสได้มาเจอกับเสี่ยป๋องนะถือว่ารู้จักกันมาโอ้โหอย่างยาวนานเป็นสิบกว่าปีเนาะพูดง่ายๆนะครับ
ตั้งแต่สองพันสี่นะ
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นเนี่ย <laughs> มันมันนานมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่เราเห็นกันตั้งแต่ยังกระต๊อกกระแตะเนาะ
อ่า
ตอนนี้ก็ถือว่า
แต่ผมก็เสมอต้นเสมอปลายนะน้ำหนักนะ
เอาน้ำหนักใช่ไหม
<laughs> เป็นผู้ชายเกินร้อยตลอด
นะ ครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่านานๆทีเรามาแบบว่าคุยกันแบบสบายๆนะสถานที่ถือเป็นความลับ
ใช่
อ่านะเรียกว่าผู้คนนี้
ผนัง ผนังสีครีมที่ไหนวะเนี่ย
นะ เออ <laughs> นะอ้าวเรามาเข้าสู่เรื่องอะไรนะเรียกว่าไตรมาสแรกปีหกสี่กำลังจะผ่านไปนะฮะเรียกว่าเสี่ยป๋องประเมินเป็นยังไงบ้างผลงานของพอร์ตนี่พอใจไหมอกหัก
ครับ อ๋อก็
รักคุดหรือเปล่า
คือก็ได้ตามตามความสามารถตัวเองนะได้นิดนิดหน่อยหน่อย
อ๋อถือว่าเป็นบวกนะพูดง่าย
ๆบวกแบบ อ่า
ๆกระจุ๋มกระจิ๋ม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ ครับก็พอได้บ้างครับ
อืมเล่นยากไหมไตรมาสแรกของปีนี้
มันก็ยากขึ้นตามลำดับนะยากเรื่อยๆเพราะว่าเออ มันเหมือนกับเดี๋ยวนี้นักลงทุนก็ เก่งกันหมดอ่ะ
เก่งกันหมดใช่ไหมพูดง่าย
อ่าแล้วก็ทุกคนก็ไว
ครับผม
ในนี่พูดถึงกรณีที่จะเทรดนะส่วนใหญ่ต้องหาตัวที่จะต้องซื้อแล้วถือมากกว่า
อืม โอ้ครับผม
เทรดคงจะยากหน่อย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เราต้องแข่งกับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ มีอาวุธครบครันหรืออาจจะเป็น ต่างชาติที่ใช้ robot
ครับผม
ซึ่งไวกว่าเรา
อืม นั่นเรียกว่ากลยุทธ์คือซื้อแล้วถือนะ
ไวกว่าทุกอย่าง ใช่
เสี่ยมีกลวิธีในการยังไงในการแบบว่าเฟ้นหุ้นคัดหุ้น
อืม
เออซื้อแล้วถือรอจังหวะในการอ่ะ take profit ตรงจุดนี้
ผม ผมก็พยายามใช้ตามวิธีของผมอะนะก็พยายามดูมาอย่างที่ใช้มาตลอดดูพื้นฐานและหากราฟสวยๆมาเล่น จับจังหวะเล่น
อืม ครับผม
เป็นไปตามสไตล์ตัวเองนะแต่ว่าแต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดนะมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม
อ๋อ อืม นะเดี๋ยวว่า
อันนี้ก็ต้อง selective เยอะไปหมด
อืม
อันนี้ ต้องดูธีมว่าธีมเขาเล่นอะไรกันใช่ไหมอย่างช่วงนี้ก็โอ้โหฤดูกาล โลกสีเขียว
อ่าสายเขียวนะเรียกว่าเป็นเอ่อหุ้นสายเขียว
สายเขียวเลยครับ
อ่าเสียไปแบบว่า
มาทุกอย่าง
ไปขุดมาไหมหุ้นสายเขียว
โหก็
รักสีเขียว
ก็ ก็เข้าใจได้ว่าก็ตื่นเต้นกันหมดนะ
ครับผม
ทุกทุกบริษัทก็เข้าไปขอ
ใบอนุญาต
ใบอนุญาตกันนะ ก็ต้องตามข่าวนะ
อืมครับผมก็เรียนเป็นแบบว่าเป็นรายตัวเอาเลือกเอาตรงจุดนี้
ใช่ ก็HOONINSIDE ก็ต้องคอยบอกท่านผู้ฟังเขาว่ามันมีตัวไหนบ้าง
อืม
<laughs> เราก็ไม่พอเห็นว่ายื่นกันเยอะเลย
อืมครับผม
ยื่นกันเยอะทีนี้ก็จะต้องไปดูอีกนะว่าทำได้จริงหรือเปล่า
โอ้ครับผม
ใช่ไหมทำได้จริงไหมไม่รู้ว่าโอ้โห ขอกันทุกเจ้าเนี่ยไอ้ใจเนี่ย กลัวนะ กลัวจะเหมือนในตอนโซล่า
อ๋อที่ทำกันเยอะ
จำได้ไหม จำได้ไหมที่บอกว่า โอ้โห ได้กันทุกเจ้าเลย
ๆอ่าครับผม
โอ้โห คนนี้ก็ได้กันคนละเจ็ดร้อยหกร้อยเมกสุดท้าย มันจะได้จริงกันสักกี่คนใช่ไหมพยายาม
อืมครับผม
อย่างการปลูกเนี่ยใบอนุญาตออกแล้วไม่รู้ว่าทำได้จริงอ่ะสักกี่คนเพราะทำได้เนี่ย
ครับผม
มันต้องดูว่าหลายอย่างเนาะเอามาผลผลิตเขาจะดีไหมอะไรไหมเขาจะมาขายได้จริงไหม
ครับผม
ถูกไหมปลูกแล้วจะเป็นยังไงอะไรก็ไม่รู้ ถ้าปลูกกันเยอะๆราคา เดี๋ยวจะมาเททิ้งเหมือนผักชีบางฤดูกาลหรือเปล่าแล้วไม่รู้ มันก็ต้องตาม
<laughs> อืม
ถึงได้บอกว่า ผมว่าแต่ว่าราคามันนำไปแล้วนะ
อ่ามันล้ำอนาคตแล้วนะพูดง่ายๆครับผม
ราคา มาค่อนข้างไกลนะ อย่างบางตัวแค่ออกข่าวก็วิ่งเป็นม้าเลยนะ
อืมครับผม
เราอยู่กับพี่ม้าวิ่งเป็นม้า
<laughs> ถือว่าเราเอ่อพูดง่ายๆตอนนี้เราถ้าพูดในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเองโดยรวมเนี่ยหุ้นสีเขียวสายเขียวเราเนี่ยมีเยอะไหมฮะ
ผมมีบ้างมีประปรายฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าเขาขึ้นมารับข่าวค่อนข้างเยอะ
อ๋อปะปลาย
แล้วก็ตอนนี้ฝุ่นตลบอะผมว่าทุกคนยังไม่รู้ว่าใครจะทำได้เท่าไหร่เลย
ครับผม
ได้แต่ว่าอยากทำแล้วก็มีการจัดออกมามามาโปรโมทบ้างใช่ไหมบางบริษัทก็เรียก
อืม
analyst เข้าไปแล้ว ว่าจะทำมี
ครับผม
analyst meeting เข้าไปบอกว่าจะทำกี่ไร่กี่ไร่
อืมครับผม
แต่ถามว่าได้จริงเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
อืม
กำไรเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ เพราะมันมันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วกำไร แล้วจะจะได้ตามที่วางแผนทุกอย่าง มันต้องไปดูคู่แข่งด้วย
ครับผม
เขาปลูกมาแล้วดีเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
อืม
เราต้องไปต้องมาตามไปเรื่อย
ครับผมอ่านั่นคือหุ้นสีเขียวนะฮะมาสู่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองก็ออกมาแล้วว่าตึงดอกเบี้ยนะฮะเอ่อคงดอกเบี้ยตามคิวอีก็ลุยก็เริ่มมีการปรับตัวเลข
ๆครับ ครับ อ่าก็ ก็เป็นไปเป็นไปสักระยะ
จี ดี พี ขึ้นมานะหุ้นก็ขานรับกันทั่วโลก
ครับ ครับ
เสี่ยมองดูสถานการณ์หลังจากนี้ไปเนี่ยตลาดหุ้นจะเป็นยังไงครับ
อืม คือหุ้นโลกก็แปลกอ่ะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่า ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่สภาพคล่องแล้วอ่ะ มันมีสัญญาณเตือนหลายสัญญาณมากในช่วงปลายกุมภาคาบเกี่ยวต้นมีนามาเนี่ย มีทั้ง bond yield มีทั้ง dollar index มีทั้งหลาย ๆ อย่างที่มีสัญญาณเตือนว่าหุ้นน่าจะปรับตัว ก็ไม่ปรับ
อืมครับผม
มันก็กลายเป็นว่าผมผมคิดว่าช่วงนี้หลาย ๆ ทฤษฎีมันมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วอะพวกเราก็ต้องต้องพยายามอยู่กับการเล่นหุ้น การลงทุนยุคใหม่ที่เป็นยุค new normal อะ
ครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะมันไม่จำเป็นว่า
อืม
bond yield ขึ้นแล้วหุ้นต้องตกนะ มันไปด้วยกันก็ยังได้เลยตอนนี้ ก็เลยไม่ผมก็ผมก็งงๆเหมือนกันนะต้องยอมรับว่างงๆเหมือนกัน
อืม ครับผม
แต่ถ้อยถ้อยคำของเฟดเมื่อวานเขายังพูดว่าเขาก็ยัง concern เรื่องเรื่องเงินเฟ้อนะ
ครับผม
แต่ว่าโอเคดอกเบี้ยอาจจะจะ keep low ไว้ แต่ว่าถ้ามันมีเงินเฟ้อผมว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง
อืม
เพราะเพราะจริงๆแล้วก็ดูแล้วพวก commodity พวกอะไรก็ขึ้นมาพอสมควร
ครับผม
มันมันเดี๋ยวนี้มันไวครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม
<laughs> โลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน
นะ แต่มันมันมองเป็น positive ซะเยอะเลยอ่ะมันเหมือนว่าไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ย
ครับผม
สภาพคล่องมันล้นเสียจน ทำให้หุ้นมันขึ้น ถึงขนาดมีคนเล่าให้ผมฟังว่า เงินที่ออกมาเนี่ย ที่มาเข้าตลาดหุ้นเนี่ย จากที่รัฐบาลเขาเยียวยา รัฐบาลอเมริกาเขาเยียวยาตอนโควิด เขาก็โอนไปให้แต่ละบ้านใช่ไหม
ครับผม
พวกนั้นก็มีเงินออมก็มาซื้อหุ้น
อืม
ก็มาลงทุนก็วนอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า เงินไม่รู้จะไปไหน ใช่ไหมจากการปั๊ม คิว อี จากการที่ปั๊มเงินกันอะไรกัน ดูดิขนาดบิตคอยน์คุณดูดิหกหมื่นแล้ว
ครับผม อืมไปเรื่อยๆนะบิตคอยนะ
มันมันก็ ใช่ไหมถ้าถ้าเราถ้าเราคิดว่าบิตคอยน์ยังราคานี้ได้ ผมว่าหุ้นทุกตัวก็ถูกหมดเนาะ อ่าถูกไหม
<laughs> ได้ลงทุนบ้างไหมฮะเสี่ยป๋องกับบิตคอย
มีมีครับแต่น้อยน้อยน้อยแบบ
น้อยใช่ไหม
น้อยแบบ มันไม่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเลย แต่ลงจริงนะแต่มันน้อยมาก
น้อยมากใช่ไหมฮะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้เยอะมาก เป็นเท่าเท่าตัว
อืม โอ้
แต่ถ้าเทียบเป็นจำนวนเงินแล้ว มันมันลูกนี้นะ
รู้งี้รู้งี้
ลูกนี้ขายหุ้นล้างพอร์ตอัดบิตคอยตอน
<laughs> อัดบิตคอยจบแล้วนะ
ตอนหมื่นห้าโอ้โหรวยเละเลย
อืม
ผมซื้อตอนหมื่นประมาณหมื่นเจ็ด
อืมครับผม
เทียบกับเงินเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าแสน ห้าแสนกลางๆตอนนี้มันจะสองล้านแล้วมั้ง
อืมครับผม โอ้โหมาเร็วและแรงมากๆตรงนี้แล้วกัน
โอ้โห แรงมาก คอย
อืม
ก็ใครจะเชื่อนะ แต่ว่ามันก็เป็นโลกของเด็กยุคใหม่แล้วครับ
ครับผม เออพูดไงเอาเรามาแบบว่าสุดท้ายแล้วกันเนาะเราแบบว่า
ครับ
มีอะไรฝากไปถึง investor นักลงทุนผู้ชมผู้ฟังนะรายการหุ้นอินไซด์ทอล์คที่แบบ
อ๋อก็คงต้องติดตามข่าวสารใกล้ชิดนะครับ
สบายๆแบบเนี้ย
เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก ท่านต้องคอยอัปเดตสถานการณ์ ก็อย่าลืมฟังพี่ม้าเขา พี่ม้าเขาจะได้มาอัปเดตให้
<laughs> นะครับนี่คือรายการหุ้นอินไซด์ทอล์คแบบว่าคุยกันแบบสบายๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมา กินข้าวธรรมดานะไม่คิดจะมาสัมภาษณ์ก็ได้ถือโอกาสมามาสัมภาษณ์เป็นแบบว่าอัปเดตกันเรื่องราวกันแบบว่าพอหอมปากหอมคอนะครับนี่คือยังไงก็เราทั้งสองขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ